ยาหมอแมะนี่ โอ้โหบางคนถึงก็ ถอยหลังเลยไอ้ปุ๋ยนี่ถอยหลังเลยปุ๋ย
เห็นน้องจ๋าเล่าฟัง
โอ้ยาพวกนี้โอ้โหว่าธุรกิจไม่กล้าไงไม่รู้นะ
ค่ะ
เห็นก็ถ่ายกันขนาดหนักแล้วก็ นี่ก็กินมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นอะไรวันนี้
วันนี้อาหารที่ตึกก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาเกลือกับ
พี่โอพกเป็นโตเถาไปเลย
ก็บอกพี่นี่ เพราะหลวงพี่ที่ท่านบอกแล้วว่าท่านทานน้ำปลาไม่ได้ก็เลยมาสั่ง งดน้ำปลา
ทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่จ่าไม่ไปถามก็ไม่ถามละ ข้าก็ทำไม่โง่กินดู ก็ห้ามน้ำปลาพวกหัวไชเท้าแตงกวา
ห้าม
ก็เลือกกินก็ห้ามอะไร เนื้อก็ดี
ทะเล
ปลาทะเลก็ดี
แล้วท่านถามปลาน้ำจืดหรือปลาทะเล
เมื่อวานข้าไม่รู้ปลาทะเลบอกว่า สั่งให้ร้านนี้บอกว่าผัดปลาทูน่าครับไปหน่อยนะโอ้โหเล่นทะเลก็ไปเล่นแล้วเนี่ยวะตั้งครึ่งจานแล้วเพิ่งรู้ปลาทูน่าเป็นทะเล แต่เรายังไม่รู้จะหายไม่หายท่านเองแต่เชื่อศรัทธาแล้วว่า เราไม่ได้บอกเขาแต่เขารู้เรา เขาอุตส่าห์ไปฉกตัวมา จากตุ๋ยไปมาท่านในพล สถาพรให้ไปเอามากันนะ เขาถึงมาได้ เราก็ ประมาณนั้นนะถ้ามันพอดีนะไปอาบน้ำมัน จะหยุด ถ้าร่างกายมันเย็นลำไส้มันจะเป็นยังไงใครเป็นพยาบาล ก็รู้บ้างแต่ว่าจะจริงๆแล้ว
ก็ถ้าเกิดกินอาหารนะแล้วก็ไปอาบน้ำเนี่ยระบบจะหยุดทำงานจะไม่ย่อย
ก่อนเผาก็เปิดใส่ไว้ ไม่ต้องกินยาแล้ว ก่อนเผา เขามีพอใครนอนบ้านใครทางลม ปอดดี ลมสาวไม่รู้เรื่องอะไร แก่แล้วเริ่มรู้แล้วมันไม่สู้แล้ว มันแก่เองนะมันแก่ นี่กำลังจะทำระบบรัฐใหม่ เดี๋ยวจะเดินน้ำห้ามน้ำมาพัก ขอให้พัก ช่วยกัน ให้มันเดินน้อยลงมาแล้วก็ เดินน้ำเป็นน้ำคิดเอาว่าสแตนเลสเนี่ยมันเงามันจะ โทรมพร้อมๆกัน มันไม่กระดำกระด่างอีนี่มันอีที่ลอกแล้วก็ร่อนอีที่ไม่ลอก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถามว่าใครมีครูบูชาอาจารย์แจ้งกล่าวขอธรรมบาลอาจารย์ ผมก็เข้าไปหาธรรมบาลก็ถามว่า วันที่6จะออกจากบ้านไปส่งบาตรไปตายเรื่องนั้น อยู่ใกล้กับภูเขา ในที่นั้นมีนกก็คือบอกว่าวันนี้ทำไมถึงไม่ไปอ่านหนังสือแล้ว ผัวก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไป วันนี้วันเลย ในเมื่อธรรมบาลไม่รู้วันนี้ทำไม ในราศีสามรายการใหญ่ทราบว่าตอนเช้าราศี ผัวก็บอกว่าตอนที่ทำให้หมายความว่าทำไมนกอินทรีจึงรู้ และนกอินทรีจึงได้พูดภาษาใครตอบได้นะ ตอบไม่ได้ก็ตอบอีก นะ ก็เป็นว่า ท่านว่าราศี ทำทั้งหลายมีใจมากใจเรา คนเราจะพูดดีอย่าพูดชั่ว จะทำดีอย่าทำชั่วจะ จะเสาของหน้าตา ใจก็ได้ ดีลง ดีลง ยอมรับ ความดีจะเป็นการ แต่ละคนสามารถ แต่ว่า แต่เรา ดี เรา มีอายุ เมื่อฟังเทศน์พระเจ้า ตาม ตามทราบว่าพระเจ้า ก็ไม่ใช่ที่เรา เลยก็เป็นเวลา คนที่จะช่วยเราได้ ในเมื่อ ทั้งสองคนก็มา ว่า ใครจะช่วย จากที่ใจ เทวดา ทำอะไรไม่รู้แน่ พอเขาได้ฟัง ว่าเป็นอะไร ก็เข้าใจว่า ถ้าแค่ ที่ชอบใจ จะทำอะไร และองค์จะต้อง ก็จะเคย มีใจ เป็นว่าปฏิปทา หลายคนหลายต่างกัน จะบรรดา